แจ้ <laughs> อ่ะขนมล้างปากยามเช้าอย่าเพิ่งไปนั่งรอตรงนู้นเดี๋ยวให้ไปนั่งรอไปนั่งรอไปนั่งรอที่นู้นก่อนนี่ นะขนมที่เจียวเลยเห็นไหม นี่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  มา กรี๊ดเลยนี่เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวคอย นี่ที่รอคอยเนี่ยไม่ยอมลงนะเพราะขนมแม่อ่ะแล้วก็รักแม่ให้มันมากๆเท่าป๋าหน่อย ดีๆอีกทีหนึ่งรักให้มันเยอะๆเท่าป๋าหน่อยรู้ไหม ไม่ใช่รักแต่ขนมดิฉันเธออ่ะ อ่ะ ไปแล้วก็นอนรอก่อนแม่ เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง เห็นไหมกูกลับกูกลับกูกลับเลยขัดฟันไปด้วย โอเค โอเค รอก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บถุงยาไปให้แม่หน่อย โอเค ไปแม่ต้องกินยาก่อนอาหาร อ่ะมาแป๊บหนึ่งนะคะปิดแอปแป๊บหนึ่งอ่ะ อ่ะหล่นน่ะ อ่ะยาแม่แตกหมดแล้วมั้งน่ะ ฮะ ไป ไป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  ไม่ต้องห่วงขวดน้ำเดี๋ยวถือเอง ไป เออเอาถุงยาแม่ให้ป้าไปหนูชามไปค่ะเอาชามข้าวอ่ะ ชามข้าวหายไปไหน อยู่ในครัวแล้วเหรอ อ๋อโอเคไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามา อ้าว ไม่สนใจอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ ไปร่อนมาทำไม ถือร่อนไปร่อนมาทำไมชามเหลืองเนี่ย ฮะ
พาไปไหนบอกก่อน
โอ้ยตบหน้าเลย
พาเพลินหยุดหยุดก่อน หยุดก่อน เอาไปไหน
ขอเขาเถอะ เอาไปแลกขนมแม่กิน
โอ้โห
จริงเหรอจริงเหรอจริงอะ <laughs> จริง
เอามาให้ดิ
ไม่ให้หรอกแม่ไม่ให้หรอก แม่ไม่ให้หรอกแม่ไม่ให้อะแม่ไม่ให้หรอกแม่ไม่ให้หรอก แม่ไม่ให้ แม่ไม่ให้หนูต้องทำยังไงก่อนหนูต้องทำยังไงก่อน หวัดดีได้หรอโอ้โห อีกทีดิ โอ้โห โอ้โหอ่ะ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 ไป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 โอ้เอาวางชามก่อนวางลง วางชามลง วางชามลง อ่ะแม่ต้องรับอ่ะ โอ้โหนั่งดีๆนั่งดีๆ
มันมัดแอปเปิ้ล
นี่ไม่ใช่ค่ะนี่สาลี่
อ่า
นี่สาลี่มันกินทุกอย่างอะมันมักทุกอย่างอะอะไรเอาปลามาให้แม่ทำกับข้าวเหรอ
ทำกับข้าว
ไหนขอปลาหน่อยขอปลาหน่อยทำอะไรกินดีทำอะไรกินดีคะเอาปลามาให้แม่ทำกับข้าวเหรอเอาปล่อยสิ ให้แม่ก็ต้องปล่อยสิ เอาเฮ้ยแล้วจะกินอะไรกันล่ะเย็นเนี้ย เย็นนี้จะกินอะไรกัน อ้าวไม่ให้เหรอ
ไม่ให้ปลา
ไม่ให้เหรอเอาทำไงแล้วกินอะไรกันนะเย็นเนี้ย
กินดิบๆงี้ไปแล้วกัน
โหเอ้ยอ่ะโอเคโอเคมาเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนลูกไม่ต้องขึ้นพื้นอ่ะ คืออยู่ตรงนี้ต้องบอกอย่าขึ้นที่นอนเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เก่งมากค่ะเก่งมาก ปลาไปแล้ว นะ ให้แม่เช็ดตัวก่อนร้อนมากพาเพลินลิ้นบานเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้หนูได้เย็นสบายๆนะแล้วเดี๋ยวค่อยกินขนมค่าเช็ดตัวนะ หนูเอาน้องปลามาให้แม่หน่อยเร็วๆน้องปลาในนู้นน่ะเอาน้องปลามาเก็บตะกร้าก่อน เร็วไปเอาน้องปลามาน้องปลาที่หนูถือมาเร็วเอามาให้แม่ก่อนหยิบมาให้แม่ก่อน อันนั้นแหละเอามาให้แม่ก่อนมาเอามาให้แม่เก็บก่อน มาแม่ขาวเก็บลงตะกร้าก่อนอ่ะแล้วหนูก็ไปเอาขนมหนูมาเอาขนมหนูมาให้แม่ ไปเอาขนมหนูมาให้แม่ อยากกินอะไรก็หยิบมา อ่ะมา แล้วไอ้ถุงเนี้ยมัน มีนิดเดียวเองเนี่ยมันมีแต่เศษนะถุงเนี้ยอ่ะนั่งลงดีๆโอ้โห อ่ะดีๆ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 สวัสดีค่ะโอ้โหไม่ต้องตกใจแม่จัดหิ้งเนี่ยใหม่มันก็เลยมองว่าเหมือนมีอะไรอยู่บนหูมันค่ะมองใหญ่เลย อ่ะ โอเคมาแล้วใจเย็นใจเย็นอ่ะภารกิจ เช็ดตัวยามเย็นเสร็จแล้วอ่ะไปพร้อมขนมหนึ่งชิ้นอ่ะไปเชิญ ก่อนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ให้แม่ไม่ให้แม่ไม่ให้แม่ไม่ให้เดี๋ยว มานี่มาหาแม่ก่อนมาใกล้ๆแม่ก่อน มาใกล้ๆแม่ก่อนเดินกลับมา เดินกลับมานี่ก่อน มาขออนุญาตแม่ก่อนทำยังไง ขออนุญาตแม่ทำยังไง ขออนุญาตก่อน โอเคไปได้ไป งงไม่เคยถามไม่เคยให้ทำ พาเพลิน
ติดคอ
ป้าเมื่อกี้โอให้ชิ้นใหญ่ไปแล้วนะ ชิ้นที่แบบเคลือบไอเนี้ยไอที่ มีมันด้วยอ่ะ
ติดคอ
ค่อยๆกิน
น้ำลายก็ติด เห็นไหม
ทำยังไง ทำยังไงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณก่อนขอบคุณแม่ก็ได้
ขอบคุณแม่ก็ได้อ่ะขอบคุณค่ะ
ไป
ดูทำตาเหลือกแม่กับป๊าคนเดียวกัน มาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณก่อนเร็ว
อุตส่าห์แปรงฟันให้หอมๆมากินขนมเข้าไปอีก
อ่ะขอบคุณก่อน เร็วขอบคุณก่อน
เห็นนะเกเรอ่ะ เนี่ยแล้วก็ทำหน้างอเป็นจวัก เบื่อ เฮ้ย
ขอบคุณก่อนเร็ว
เร็วๆ
เร็วขอบคุณก่อน สาม
เบื่อเบื่อเด็กไม่ดีไปนอนแล้ว
ขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณด้วยเร็ว